คุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้นะคะให้เรามาเรียนรู้ด้วยกันในกาลาเทียบทที่5ข้อที่16แต่ข้าพเจ้าขอบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณแล้วท่านจะไม่ตอบสนอง ไม่สนองความต้องการของเนื้อหนังวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องต่อสู้ดิ้นรนนะคะ เมื่อเรามีชีวิตที่บังเกิดใหม่แล้วก็มีชีวิตใหม่เราจะเป็นคนใหม่นะคะแค่เพียงให้เราตระหนักเรามีความเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์มีฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและเพียงแต่ให้เราเปิดใจให้พระเจ้าเข้ามาทำงานในชีวิตของเราและเราตระหนักว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าและเราก็ตั้งอกตั้งใจในการดำเนินชีวิตอยู่ในพระวิญญาณจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณแล้วท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนังง่ายนิดเดียวก็คือเราดำเนินชีวิตใหม่เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณในเอเฟซัสบทที่4ข้อ25กล่าวว่าดังนั้นจงละทิ้งความเท็จให้พวกท่านแต่ละคนพูดความจริงกับเพื่อนบ้านของตนเพราะเราต่างเป็นอวัยวะกันและกันเมื่อเรามีชีวิตใหม่เราไม่ดิ้นรนที่จะทำบาปไม่ดิ้นรนที่จะโกหกไม่ดิ้นรนที่จะวางแผนติดตามเนื้อหนังหรือติดตามบาปหรือติดตามมารเพราะว่าการที่เรามีชีวิตใหม่นั้นเป็นชีวิตที่พระวิญญาณจะนำเรา นะฮะไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่ชีวิตเก่าของเรา เราจึงไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ล้าคนที่วางแผนทำบาปนี่มันจะเหนื่อยหลายเท่าแล้วก็ว่างเปล่ากินลมกินแรง เนื้อหนังตอนเราทำบาปเนี่ยมันก็จะสนุกสนานเพลิดเพลินไปชั่วขณะนะฮะก็เรียกว่าวิญญาณของโลกหรือวิญญาณกิเลสตัณหามันไม่ได้มีสันติสุขแต่จะนำความทุกข์เข้ามานี่คือสิ่งที่มารซาตานทำให้คนหลงไหลในบาปนะคะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ขุนไว้ฆ่าแล้วก็ทำลายเพราะนั้นพระคำของพระเจ้าจึงบอกเส้นทางที่มีสันติสุขเส้นทางที่ทำให้เราไม่ดิ้นรนการที่เราทำบาปคือการดิ้นรนการที่เราทั้งต่อสู้ดิ้นรนหมายถึงเราต่อสู้กับพระวิญญาณต่อสู้กับชีวิตใหม่ของเราไงคะต่อสู้กับพระคำของพระเจ้าดิ้นรนทุรนทุรายมารซาตานมันไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างสะดวกสบายเมื่อเรามีชีวิตในพระวิญญาณเมื่อเราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณจึงเป็นเหตุให้คนที่ตัดสินใจเป็นของพระคริสต์ถูกมารซาตานเนี่ยนะคะทำให้เขาดิ้นรนทุรนทุรายอันนั้นคืออาการของมารซาตานมันไม่ยอมที่จะปล่อยเราเราจำเป็นจะต้องตัดสินใจที่จะเลือกเชื่อฟังพระคริสต์ในชีวิตของเรานี่คือชีวิตที่ไม่ดิ้นรนในการดำเนินชีวิตที่ต่อต้านชีวิตใหม่ของตัวเองที่พระเจ้าให้เมื่อเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนเมื่อเราบอกว่าเราเป็นของพระเยซูคริสต์เรากลายเป็นของพระเจ้าจริงๆมีธรรมชาติของพระเจ้าอยู่ในตัวตนของเราอยู่ในวิญญาณของเราเราก็ได้ฟังพระคำในแนวนี้มาตลอดก็คือการดำเนินชีวิตที่พระเจ้าเข้ามาแทนชีวิตไม่ใช่ซ่อมแซม ถ้าเราตระหนักว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราบังเกิดใหม่เรามีชีวิตใหม่ก็แค่ดำเนินชีวิตตามชีวิตใหม่ตามธรรมชาติของพระเจ้าถ้าเกิดมีความบาปมีวิญญาณที่ไม่ถูกต้องการงานเนื้อหนังสิ่งที่มารซาตานที่ทำให้เราอยากจะไปทำบาปมันจะมีอาการดิ้นรนมันจะมีอาการทุรนทุรายมันจะมีอาการวางแผนหลายเท่าเพราะเรากำลังดำเนินชีวิตที่ต่อต้านธรรมชาติของพระเจ้านะจึงมีการงานเนื้อหนังก็ออกฤทธิ์พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะดำเนินชีวิตแบบพระคริสต์เป็นชีวิตแห่งความชอบธรรมเป็นชีวิตที่มีสันติสุขเราจึงไม่มีอาการดิ้นรนในการอยากไปทำบาปนะคะหรือว่าทุรนทุรายมารซาตานเนี่ยนะคะถ้าเราไม่ตอบสนองเนื้อหนังของมันมันจะปลุกปั่นเนื้อหนังของเราเพราะฉะนั้นเราจึงไปดูพระวจนะคำของพระเจ้าตอนหนึ่งที่ชัดเจนว่า1ยอห์นบทที่3ข้อที่9ผู้ที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปเพราะเชื้อของพระเจ้าอยู่ในคนนั้น และเขาทำบาปไม่ได้เพราะเขาเกิดจากพระเจ้านักศาสนศาสตร์บางคนลำบากใจกับข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เพราะว่าเขาไม่มีชีวิตที่นะคะแตกต่างเมื่อเขาเป็นนักศาสนศาสตร์แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้บังเกิดใหม่ไงคะแค่นับถือศาสนาเปลี่ยนแนวความคิดนิดๆหน่อยๆแล้วก็ใช้ความพยายามที่จะดำเนินชีวิตใหม่มันไม่ใช่ถ้าเราเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้ก็คือการที่เราเป็นลูกของพระเจ้านะคะพระเจ้าเข้ามาแทนที่ไม่ใช่ซ่อมแซมเรามีชีวิตใหม่แล้วเพราะนั้นเราไม่ได้ดำเนินชีวิตตามอุดมการณ์เพราะฉะนั้นหลายคนไปไม่ถึงฝั่งไม่ว่าจะเป็นยูดาสอิสคาริโอตเพราะเขามาด้วยอุดมการณ์เขาต้องการให้พระเจ้าทำอะไรบางอย่างให้กับเขาเมื่อเขาไม่ได้รับคำตอบเป็นไปได้ที่เขากบฏและหักหลังพระเยซูคริสต์และกลายเป็นเครื่องมือของซาตานเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังเราไม่มีประสบการณ์กับพระเจ้าไม่บังเกิดใหม่แต่เราเป็นแค่เปลี่ยนศาสนาเป็นวิญญาณศาสนาเท่านั้น นะคะต้องการควบคุมพระเยซูให้ทำตามเนื้อหนังทำตามชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเนื้อหนังเราเป็นใหญ่พระวิญญาณก็จะออกไปจากชีวิตของเราแต่ถ้าเราดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณให้พระวิญญาณเป็นใหญ่แล้วก็เราเข้าใจว่าเราเป็นของพระเจ้าเรามีชีวิตใหม่แล้วเราบังเกิดใหม่แล้วเราดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณแล้วเราไม่ต้องดิ้นรนเลย มันจะมีสันติสุขเราจะมีพลังบาปก็จะหลุดไปชีวิตของเรามารซาตานไม่ทำให้เราดิ้นรนได้ เพราะเนื้อหนังของเรามันไม่ได้เป็นใหญ่ เราให้ใครเป็นใหญ่ในเช้าวันนี้ถ้าเราให้พระวิญญาณเป็นใหญ่ไม่ดิ้นรน ไม่ทุรนทุรายอยากจะทำบาปถ้าเราบังเกิดใหม่ถ้าเราไม่บังเกิดใหม่นี่สิเนื้อหนังเราเป็นใหญ่มันก็จะทุรนทุราย วางแผนทำบาปดิ้นรนในการที่อยากจะทำตามใจทำตามกิเลสตัณหาวิญญาณของโลกนี่คือคำว่าดิ้นรน ทั้งต่อสู้ทั้งดิ้นรนเพื่อจะได้ทำตามแผนของมาร วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะไม่ได้ดำเนินชีวิตตามวิญญาณของโลกเนื้อหนังหรือว่าการงานเนื้อหนังแต่เราจะให้พระวิญญาณเป็นใหญ่เมื่อพระวิญญาณเป็นใหญ่แม้ว่าเราจะไม่ได้ไปทำตามเนื้อหนังของเราเราก็ชนะ เรามีสันติสุขเพราะว่าพระคำของพระเจ้าตอนนี้บอกเราชัดเจนว่าทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปนะคะขอพระเจ้าหนุนจิตชูใจให้เราเข้าใจให้ถูกว่าชีวิตของเราเป็นใครเพราะฉะนั้นนะพระเยซูจึงถามเปโตรว่าเจ้ารู้ไหมว่าเราเป็นใคร โตเอ้ย ถ้าเรารู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าและเราเองเนี่ยเป็นลูกของพระเจ้าการดำเนินชีวิตใหม่การบังเกิดใหม่เป็นเรื่องที่ไม่ดิ้นรนเลยเป็นเรื่องที่พระเจ้าให้พระวิญญาณของพระเจ้าเป็นใหญ่ในชีวิตของเราให้เรามีความเชื่อเราเกิดใหม่หรือยังเราบังเกิดใหม่หรือยังนะคะมีคำถามถ้าเราบังเกิดใหม่ถ้าเรามีชีวิตใหม่นะคะ ฉันเชื่อเหลือเกินว่าพระเจ้าเปลี่ยนเราได้พระเจ้าเป็นใหญ่ในชีวิตของเราได้เนื้อหนังของเราจะไม่มีเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะเป็นเครื่องมือของมารแล้วก็ให้มารซาตานเข้ามาวางแผนแล้วก็ดิ้นรนในชีวิตของท่านได้เพราะฉะนั้นอย่าสงสัย ในพระวจนะคำของพระเจ้าโรมบทที่7ข้อ15บอกว่าสิ่งนี้จะเป็นจริงได้อย่างไรในเมื่อยังพบว่าตัวเองทำบาปซ้ำแล้วซ้ำอีก ถึงว่าฉันจะพยายามไม่ทำบาปหลายคนมีอารมณ์แบบนี้มีชีวิตประมาณนี้ อยากจะทำดีแต่ทำไมยังทำบาปมีความตั้งใจอยากจะทำดีแต่ก็ยังทำบาปพูดเหมือนใครบางคน ใครบางคนก็คือท่านอัครทูตเปาโลท่านก็เคยมีประสบการณ์นะว่าเพราะว่าข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะทำแต่กลับทำสิ่งที่ข้าพเจ้าเกลียดชังนั้นบางทีเรามีเจตนาดีทุกคนมีเจตนาดีแต่ว่าเมื่อเราตัดสินใจทำอะไรบางอย่างก็ไม่ได้ทำตามความตั้งใจหรือเจตนาแต่ไปทำตามโลกทำตามเนื้อหนังวันนี้เรามีชีวิตใหม่เราต้องทำตามเจตนารมณ์ของพระเจ้าก็คือพระเจ้าให้เราเป็นลูกของพระองค์เราจะต้องดำเนินชีวิตที่พึ่งพาพระเจ้าทำไมเราต้องอธิษฐานทำไมเราต้องต่อต้านบาปต่อต้านมารต่อต้านอุปสรรคปัญหานะคะเพราะว่าเราใช้สิทธิ์ในการเป็นลูกไม่ได้ดิ้นรนในการใช้สิทธิ์แต่ใช้สิทธิ์ที่อำนาจไม่ให้บาปมันดิ้นรนมันดิ้นอยู่ในชีวิตของเราได้เพราะว่าเราตระหนักว่าเรามีชีวิตใหม่ไงคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราดำเนินชีวิตแบบวิญญาณศาสนาแบบอุดมการณ์แบบวางแผนเองตามงานเนื้อหนังของเรานะคะมารมันยิ้มหวานเพราะว่าเรากำลังอยู่ใต้ธรรมบัญญัตินั้นคือคนที่ยังไม่บังเกิดใหม่ ถ้ามีอาการดิ้นรนอยากจะทำแต่บาปไม่เคยอยากจะทำตามพระวิญญาณทำตามพระคำทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าต้องไปดูท่านอัครทูตเปาโลในโรมบทที่7ข้อ24บอกว่ายังไงเปาโลกล่าวต่อไปว่าโอ้ยโอ้ย ข้าพเจ้าเป็นคนน่าสมเพชอะไรเช่นนี้ใครจะช่วยให้ข้าพงพ้นจากร่างกายแห่งความตายนี้เมื่อเราดิ้นรนทำบาปทำไปทำมาคนเหล่านี้จะโทษตัวเองคนเหล่านี้จะโทษคนอื่นด้วยแล้วก็เหนื่อยด้วยในที่สุดไปไม่รอดเพราะว่าการทำตามเนื้อหนังจะทำให้เรานะคะเหนื่อยแล้วก็อยู่ในวิญญาณแห่งความตายหมดหวังยิ่งดิ้นยิ่งหมดหวังยิ่งดิ้นยิ่งสิ้นหวังยิ่งดิ้นยิ่งถูกหลอกลวงเพราะใครหลอกลวงมาไงคะมันก็จะเอาสิ่งที่เนื้อหนังคุณชอบนั่นแหละมาเพื่อที่จะนะล่อลวงคุณให้หลงมันไม่มาผีมันไม่มาแบบตาโบตาเบนะคะไม่มาแบบดาดานะคะแต่มันจะมาแบบดูดีมากถ้างั้นมันหลอกเราไม่สำเร็จหรอกเพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าถ้าเราดำเนินชีวิตในพระวิญญาณเราจะไม่ถูกหลอกแต่ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยเนื้อหนังของเราเราจะถูกหลอกทุกวันยังค่ำนะคะในสายตาฝ่ายวิญญาณของเราดูเหมือนว่าเราถูกพวกเนื้อหนังหรือว่าพวกที่มีวิญญาณของโลกมาหลอกเราได้แต่พวกนี้จะเจ็บมากกว่าพวกนี้จะเจอมารซาตานทรมานเขาเขาจะไม่มีวันประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาดำเนินชีวิตไม่ได้ถูกต้องตามเส้นทางในการบังเกิดใหม่ในชีวิตใหม่เพราะฉะนั้นอย่าหลงรักโลกสิ่งของในโลกแต่จงตามพระวิญญาณตามชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราและสิ่งที่ไม่มีมันจะมีขึ้นอำนาจตำแหน่งการเจิมทรัพย์สลิงคารที่พระเจ้าจะเตรียมไว้สำหรับเราแผนการที่ดีพระเจ้าจะนำมาเมื่อเราบังเกิดใหม่ไม่ใช่เรามีชีวิตเก่าเพราะนั้นมรดกของพระเจ้าพระเจ้าจะให้กับลูกเราต้องดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามพระคำของพระเจ้าตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเปิดเผยสำแดงเพราะนั้นการที่ยิ่งดำเนินชีวิตเนื้อหนังยิ่งทรมานการที่เราดำเนินชีวิตตามบาปตามเนื้อหนังยิ่งมารซาตานเนี่ยนะคะผูกมัดและจำจองและทำให้เราดิ้นทุรนทุรายตกเป็นเหยื่อตกเป็นเครื่องมือเป็นทาส นะคะเราไม่มีอิสระที่แท้จริงนี่คือความหมายในการที่เราถูกผูกมัดก็คือการดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังในโรมบทที่8ข้อที่1เพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระคริสต์ผู้ที่ไม่ดำเนินตามเนื้อหนังฟังดีๆนะคะผู้ที่ไม่ดำเนินตามเนื้อหนังทุกคนก็คงจะเข้าใจเมื่อเราเป็นคริสเตียนมานานเราจะรู้ว่าดำเนินชีวิตแบบไหนเนื้อหนังดำเนินชีวิตแบบไหนฝ่ายวิญญาณพระวิญญาณที่อยู่ในโลกใบนี้ทั้งข้างนอกข้างในและพระคำของพระเจ้าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังเราจะทราบดีนะคะ พระเจ้ากำลังเตือนเราท้าทายเราว่าถ้าเราไม่ต้องการมีชีวิตที่เหนื่อยแล้วก็ดิ้นรนแล้วก็ทุรนทุรายและไม่ประสบความสำเร็จด้วยมีแต่อยู่ในคำสาปมีแต่อยู่ในสิ่งที่มารซาตานโกหกหลอกลวงนะคะไม่พระเจ้าให้เราพูดความจริงต่อกันและกันพูดความจริงในเส้นทางของพระเจ้าจริงก็จริงไม่ก็ไม่นอกนั้นมาจากมารเพราะว่าการที่พูดความจริงเราจะไม่ตาย การที่พูดโกหกเราจะตายแน่นอนเราจะเหนื่อยด้วยสักวันหนึ่งเราจะไปถึงจุดที่เราต้องบอกว่าฉันอยากตายฉันไม่อยากอยู่นี่คือคนรักโลกนะคะเพราะว่าเราดิ้นรนไงคะเราดิ้นรนเป็นเครื่องมือของมารเป็นเครื่องมือของบาปเราจึงมีโทษวันยังค่ำ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีชีวิตอยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเราจะไม่ดิ้นรน มันไม่ได้เกี่ยวเรื่องความขยันนะคะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะเป็นคนขี้เกียจรอพระเจ้าเอาอาหารมาป้อนเราไม่ใช่นะมันเกี่ยวข้องกับการดิ้นรนทำบาปแต่ถ้าเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณเราจะไม่ดิ้นรนเลยเรารู้สึกมีสันติสุขที่บาปมันมาสะกิดเราเราก็ยังไม่ดิ้นรนไม่หิว ไม่ต้องการ ก็คือไม่ดำเนินตามเนื้อหนังนี่คือสันติสุขของคนที่ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณเพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระคริสต์ผู้ไม่ดำเนินตามเนื้อหนังแต่ตามพระวิญญาณ นะ เราต้องเข้าใจนะคะว่าพระเยซูคริสต์มารับบาปรับเวรแทนเราแล้วรับคำสาปแช่งแทนเราแล้ว เราต้องเชื่อเอาเราจะไม่มีการลงโทษนะเพราะเราดำเนินชีวิตตามชีวิตใหม่ตามพระวิญญาณพระวิญญาณเป็นใหญ่ในชีวิตของเราและพระวิญญาณนั่นแหละจะทำให้เราสูงขึ้นได้จะทำให้เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงการงานเนื้อหนังสิ่งที่ไม่ปลอดภัยสิ่งที่อันตรายจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณแล้วท่านจะไม่ตอบสนองการงานเนื้อหนังจงตระหนักว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นของพระคริสต์ความชอบธรรมของพระเจ้าจะติดตามเราไปเมื่อเราตระหนักเมื่อเราค้นพบว่าการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่แท้จริงก็คือเป็นการดำเนินชีวิตตามธรรมชาติของพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามชีวิตที่บังเกิดใหม่ตามวิญญาณของเราเพราะวิญญาณของเราเป็นตัวตนที่แท้จริงที่ถูกสร้างขึ้นใหม่โดยพระเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นโดยความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ที่แท้จริงเพราะฉะนั้นการงานเนื้อหนังกับพระวิญญาณเขาจึงบอกว่าการดำเนินชีวิตที่เป็นศัตรูต่อกันถ้าเราเลือกที่จะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณเนื้อหนังเราก็จะหมดแรงแล้วก็หมดอำนาจมันก็จะไม่ดิ้นรนนะฮะแต่ถ้าเราตัดสินใจยังเสียดายชีวิตเก่ายังเสียดายชีวิตที่ทำบาปแล้วก็วิญญาณของโลกอยู่นะฮะมันจะมี before after นะฮะเราจะจำเป็นจะต้องรู้ว่าชีวิตเก่าชีวิตใหม่เนี่ยมันยังต่อสู้กันอยู่ ถ้าเราเลือกที่จะดำเนินชีวิตตามพระเยซูตามพระคริสต์เราก็จะมีชีวิตที่ชนะไม่ดิ้นรนที่จะไปทำบาปอีกมันจะหลุดบาปจะหลุดเมื่อก่อนฉันไม่เข้าใจ นะคะเมื่อใช้ชีวิตดำเนินชีวิตเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าไม่รู้ว่าสิ่งนั้นก็เกลียดสิ่งนี้ก็เบื่อนะเบื่อความบาปเบื่อสิ่งนั้นเริ่มตาสว่างเริ่มพลังฝ่ายวิญญาณเริ่มทำให้เราเข้มแข็งขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือคนอิสระที่แท้จริงไม่ถูกผูกมัดและจำจอง ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะใครก็แล้วแต่พระองค์เจ้าค่ะที่ดำเนินชีวิตผิดขอให้เราดำเนินชีวิตใหม่ให้เรารู้ว่าธรรมชาติของเราก็คือเราเป็นลูกของพระเจ้าเรามีชีวิตใหม่แล้วเราไม่ดิ้นรนทำบาปเราไม่ดิ้นรนในการที่จะวางแผนให้เนื้อหนัง ทำงานสำเร็จให้บาปทำงานสำเร็จให้ผีทำงานสำเร็จแต่เราจะโอ้พระองค์เจ้าค่ะตามพระวิญญาณเราจะเคลื่อนไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราก็จะเห็นพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นใหญ่และเราก็จะเห็นชีวิตของเรานั้นพระองค์เจ้าค่ะไม่ดิ้นรนเราก็ไม่ทุรนทุรายเราก็ไม่มีชีวิตที่โอ้พระองค์เจ้าค่ะขาดสันติสุขพระองค์เจ้าค่ะแม้ว่าจะมีความยากลำบากมากมายความเท็จมากมายสิ่งชั่วร้ายมากมายหลุมพรางกับดักของมารซาตานมากมายที่อยู่ซ้ายขวาหน้าหลังแต่ว่าพระวิญญาณเป็นใหญ่จะทำให้เราทะลุทะลวงได้เมื่อเราเลือกที่จะดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณเราจะสามารถที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตตามกำลังและความสามารถหรืออุดมการณ์ของเราเพื่อเราจะตะเกียกตะกายที่จะทำตามเนื้อหนังทำตามพระองค์เจ้าค่ะวิญญาณของโลกวันนี้ขอให้เราที่ตาสว่างขอพระเจ้าปลดปล่อยเราให้เราที่จะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องดำเนินชีวิตโอ้พระองค์เจ้าค่ะในพระวิญญาณของพระเจ้าที่พระองค์ประทานความชอบธรรมประทานชีวิตใหม่ให้กับเราเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าเราจึงดำเนินชีวิตเหนือบาปเหนือคำสาปแช่งเหนือวิญญาณของโลกได้ขอพระองค์ให้กำลังให้พลังใหม่พระองค์เจ้าค่ะกับชีวิตของเราทุกวันเรื่อยไปเราขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าเราขับไล่ทุกผีทุกวิญญาณชั่วเราขับไล่การงานเนื้อหนังโอ้พระองค์เจ้าค่ะวิญญาณของโลกออกไปจากชีวิตของเราขอให้เราที่จะตระหนักว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราดำเนินชีวิตเราต้องการฤทธิ์เดชเราต้องการพระวิญญาณเทลงมาเมื่อพระวิญญาณเทลงมาบนเราพระองค์เจ้าค่ะเราจะเห็นการปลดปล่อยเราจะเห็นอิสระเสรีภาพที่แท้จริงเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อวยพรค่ะ พรค่ะ พระเจ้าอวยพรท่านอัครทูตเผยและพี่น้องทุกคนนะคะ ขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครอง
เจ้า